เอ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เดี๋ยวกล้องเป็นไรกล้อง โอเคเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวนะโอเคก็เปิดเลยโอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง ROBLOX BOY TV แล้วก็อยู่ในช่วงรายการ Q&A นั่นแหละครับ ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานเพราะ ก็นะไม่อยากทำไปแล้วแต่ก็คิดถึงก็อยากจะมาทำบ้างนะครับถ้าไม่คิดถึงจริงก็ไม่จะมาทำหรอกครับอะไรแบบเนี้ย <sighs> กลับมาแล้วขายหน้าเลยไม่รู้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Q&A Holiday นี่คืออะไรนะครับก็คือ รายการที่เราจะจัดขึ้นทุกสัปดาห์เป็นการตอบคำถามของคุณผู้ชมทุกคน หรือไม่ก็ทุกคน มั้ง <laughs> โอเคงั้นก็นะต้องทำอะไรต่อ ไม่ได้ทำนาน <laughs> ไม่ได้ทำนานต้องทำอะไรต่ออ๋องั้นก็ไปเริ่มคำถามกันเลยครับโอเค คำถามแรก พี่หนูหิวข้าวค่ะระหว่างบิ๊กโคลากับขนมปังหนูจะเอาเงินที่ไหนซื้อคะ โอเคถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผู้ชมโอเคนะโอเคคำถามต่อไปโปเกมอนตัวโปรดของพี่คือตัวอะไร อันนี้น่าจะเลือกยากนิดหน่อยเพราะมันผมก็ชอบหลายตัวแต่ผมถ้านับตัวที่ชอบที่สุดก็คือ ซาโตชิเกโคงาครับเพราะเป็นกบนินจาที่แบบโคตรเท่แบบชงชิงฟันชงชิงชงชิงชงชิงใครไม่ชอบนินจาบ้างเนี่ยเด็กผู้ชายคนไหนไม่ชอบนินจาบ้างมันชอบกันหมดครับชอบกันหมดเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่แบบชอบนินจาชงชิงชงชิงชงชิงอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมอยากได้เป็นตัว อยากได้เป็นโปเกมอนอยากได้เป็นโปเกมอน ใช่นะอยากได้โปเกมอนโดยเนื่องที่คำถามที่ผู้ชมส่งมามีแค่2คำถามและผมกลัวว่าคลิปจะสั้นเกินไปผมก็เลย เพิ่มมาอีก2คำถามที่ผมคิดขึ้นเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนแต่ ไม่ถามกันมาเองนี่ไม่ใช่ความผิดผม ไม่ถามกันมาเอง <laughs> โอเคคำถามที่3คือโทรศัพท์ใหม่เป็นยังไงบ้างและโทรศัพท์เก่าเป็นยังไงบ้างซึ่งโทรศัพท์ใหม่ บอกไว้เลยว่าแรงเล่น Genshin ได้ เล่น Genshin ได้แบบลื่นมากปรับแบบคุณภาพสูงก็ยังเล่นได้เนาะผู้ชมแต่ว่ากล้องกากไปนิดนึงไอที่ถ่ายอยู่ก็คือโทรศัพท์ใหม่เนี่ยกล้องมันก็กากๆเนี่ย Samsung Galaxy A23 ก็แบบนี้นะครับผู้ชม โอเคแล้วสำหรับโทรศัพท์ เก่าเป็นยังไงบ้างก็ ยังอยู่ที่ผม แล้วผมจะเปิดอะไรให้ดูด้วย โอ้ยมันจะตายแหละมันตายแหละเนี่ยโอ้ยปูพักบ้างนะปูเออให้พักให้ไปพักก่อนให้ไปพักก่อน โอเคก็นั่นแหละสภาพโทรศัพท์เก่าผม โอเคมาถึงคำถามสุดท้ายนั้นก็คือ หลายเดือนไปนี้พี่หายไปไหนมา ซึ่งหลายเดือนมานี้ผมก็ ไม่ได้หายไปไหนก็แค่ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนปกตินะไม่ได้เป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรแล้วเพราะ นั่นแหละที่เคยบอกไปใน live stream สามารถย้อนไปดูได้นะขายคลิปตัวเองด้วย <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็อยากจะใช้ชีวิตตามปกติแบบไม่ต้องมาเครียดเรื่องยอดวิวอะไรไร้สาระ ไร้สาระ และ โอเคนั่นก็คือทั้งหมดของคำถามทั้ง4คำถามแล้วก็คลิปดีด้วยผมก็คงต้องปิดไปก่อนแล้วก็คงต้องหายไปอีก หลายเดือนหลายวันอะไรนะหลายเดือนหลายวันก็คงได้เห็นผมอีกเดือนหน้าถ้าผู้ชมรอดูอยู่นะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรมันกับผู้ชมช่องนี้มันหล่ออะไรหล่อเนี่ยนะหล่อไอ้นี่เนี่ยนะ ที่มันด่าคุณดูทุกคลิปเอากล้องตกอีกแล้วกู นั่นนะครับก็ต้องหายไปอีกหลายเดือนเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับผมมีเวลาตอนไหนผมก็จะมาทำคลิป ตอนนั้นนะครับก็จะรอดูไหมก็เรื่องของคุณโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า